มาปาดจากโล่เนี่ยหลายอยู่ได้เนี่ยโอ้ยผมมีตาซังเลยก็สาใจเลยเพราบว่ามีตาซังแต่ว่าพูดถึงวายยก้วยน้ำหนักนี่ก็ดหนักอยู่หาหกโลหระอวะเอาเนาะโอ้ยหตุ๊กเลียนยนะ ืไหมบึงกันเพื่อมิวสิควโอใหม่สองรายกันไม่ต้องดังแบบได้วะหยุดสตอพอจังไดไม่รู้ไอ้สั่งอ่อนเลยเรียงคนเรียงอยู่อ่นเอออ่นตัวต้นอ่นเหรอะแต้วแล้วบางสิพราแบบสามเรี่ยมบอก มีตะค้มนะจ๊ะบ่อที่เรีกเขาว่าตคมอมแลกูพากึมกูเ่งห้องมุนไกกะไดกินอออ้เขาบอกว่าผลิตกันไปเบสินเนี่ยเออฉันไมชุบตว่าจ้ม <c oughs> มันจะเป็นแบบรวานๆบ๊อบบ๊อบมเม็นแต่ว่าเป็นแบบแต่กินได้ผู้ใหญ่กินดีแต่ว่ามันจะเป็นแบบอ่อ,อนๆนะแม่นบ่า เอาตัวซิมดูพี่เป็นมันมันแบคทุเรียนใหญ่มันบวกคือบักทุเรียหน่อยบักทุเรียนใหญ่มันชีเป็นแบบแบบลอกนุ่มเลยพ่อมาเบิองดูมาเบิองดูบลูอะแบทุเรียนใหญ่มันเป็นแบบนี้เปล่อืมเออมัาเลี้ยงโหมดแบกทุเรียนพันมันบวกคือบักทุเรียนชนิดเนาะนี่มาชิมลองดู โอ้ยีบพอได้พาได้เลยยานนมันโซ่ค่เออท่านโซ่ดีเลยกระนุ่มอะไรนุ่มเลยยานยูบอมันมันสิล่ะหวานล่เดอแกเลยแ่บมันบะแข็งเนาะน้ำบะแข็งเดกะนุ่มนุ่มนิ่มหนึ่งว่เพียงเนเขาเพาบอเขาพาแต่อันนี้อันเดียวนะมาหายาด้วยหยุดก้อนห ท่น่บหอมปะไมนบ่หอมเราเปลือกมันก็บ่ทันเหลืองเปลือกที่ไม่ทานดี่เด้่มึนสิ้เฮียแล้วมันหอมนหลังวาอุ้ยนี่นเร็วเร็วเฮ้ยกดปั้น s p ป้อนะเฮ้ยทบงจะบองมันทนี่มันอุ้ยเล็กนี่มันยัอุ้ยออกหน่อยเอาเนือหน่อยจิ้มงดูพ่อจิ้มงดู จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มเฮ้ยได้ไปมามาเฮ้ยเฮ้ยพาบัเป็นมุนอับยับแอบไปเนาะทำไมี้าผัวเป็นเนาะอืมบ่มัเนื้อสีกแล้วเนี่ยไก่ไก่ต้มป่สุก อืมมันใหญอ่นนี้ก็แฉบแจบ